ครับ แล้วเราจะทำยังไง เรารู้ว่าการทำบุญนี้ แล้วจะได้อะไรเกิดจากการทำบุญของเรา เช่นการทำบุญเรารู้ว่าจิตใจตอนนี้ของเขาเป็นบุญหรือเป็นอกุศลได้ หรือตอนนี้เป็นบุญอยู่หรือเป็นบุญ เช่นบุคคลที่ กระทำอาการเหมือนกระทำบุญแต่เขาไม่ได้ทำบุญเนี่ยเราจะรู้ได้ไงครับ
ก็คือถ้าเราสังเกต ดูใจแล้วเราไม่สามารถสังเกตได้ถ้าเรายังไม่มีญาณยังรู้แต่เราด้วยการเดานะโดยสังเกตรูปธรรมของเขากิริยาอาการ
ครับ
เช่นเขาให้ทานหรือโดนบังคับแล้วเนี่ยแต่เขาโดนบังคับในขณะที่เขาทำเป็นบุญนะเขาสามารถทำได้ในขณะนั้น
ครับ
แต่ทีหลัง เราสังเกตอาการที่หลังว่าเขาจะพอใจไหมหรือไม่พอใจอย่างนี้หรือโดนบังคับ นะหรือขณะที่เช่นไปสวดมนต์ด้วยไม่เต็มใจ อย่างนี้ก็เราก็สังเกตรูปธรรมของเขาที่มันเกิดขึ้นพอจิตตสรูปเนาะ
ครับ
อาการของเขาจะไม่ตั้งใจหนึ่งคือไม่มีความตั้งใจ แต่ก็ถ้ามีความตั้งใจก็คือเขาจะ
อืม
แบบต้องกระวนกระวายนะบางคนนั้นกระวนกระวายใจเขาจะไปที่อื่นด้วย นะเราสังเกตนั้นเขาทำด้วยไม่เต็มใจคือสังเกตรูปที่เกิดจากจิตนะเรียกว่าจิตตรูป และสังเกต วิญญาติรูป วิญญาติรูปก็คือ
การเคลื่อนไหว
กายวิญญาณวจีวิญญาณของเขาเนี่ย บางที่เขาก็สวดมนต์แต่ใจของเขา นะเป็นอกุศลก็มีอย่างนี้นะก็เราไม่สามารถจะยังรู้ได้ทั้งหมดหรอกแค่ถ้าอาการ
ครับอืม
ใหญ่ๆ เช่นอาการที่เกิดโทสะอย่างนี้เราก็สามารถสังเกตได้นะบางทีก็ การเดาๆไปบางทีถูกก็ไม่ถูกบางทีถูกก็ได้นะ เราไม่สามารถจะตัดสินได้ชีวิตคนอื่นแต่เราสามารถสังเกตนะบางอย่าง นะได้แต่ไม่สามารถสังเกตทั้งหมดหรอกนะ
ครับโอกาสเช่น เวลาเราทำบุญแล้ว วันนี้บุญมันจะส่งผลยังไงครับ
เงินทำบุญโดยไม่ได้
ครับเช่น
พอสักแต่ว่าทำใช่ไหม
ครับ
บุญแบบไม่เต็มใจ ต่อไปก็เช่น ต้องแยกคุณภาพของชีวิตคุณภาพของชีวิตมีอะไรถ้าเกิดเป็นมนุษย์นะเอาที่เกิดในสุคติภูมิที่เกิดจากบุญหนึ่งคุณภาพชีวิตต่ำสุด สอง แบบกลางๆ
ก็เป็น
และแบบบริบูรณ์ นะคุณภาพ หนึ่งคุณภาพต่ำสุดก็คือบุคคลนั้นทำบุญ เช่นทำบุญโดยไม่พอใจก่อนหน้าก็ไม่ ใจก็ไม่ได้เป็นกุศล
ครับ
นะไม่ได้เป็นกุศล
อืม
และขณะที่ทำก็ไม่ได้ใช้ปัญญาอะไรแต่เป็นบุญอยู่ในขณะนั้นแต่หลังจากนั้นก็ทิ้งไปไม่ระนึกถึงบุญของตนเอง เมื่อผลที่มันจะเกิดขึ้น เป็นยังไงผลที่เกิดขึ้นก็เป็นคนที่มีคุณภาพชีวิตต่ำเรียกว่าปฏิสนธิด้วยอเหตุกะ ด้วย
อืม
อุเบกขาสันติรณกุศลวิบากนะ
ครับ
เช่นเป็นคนที่บ้าใบ้บอดหนวกเป็นคนเออเลอไม่สามารถจะยังรู้ นะ จะมีปัญญาเป็นคนเออเลอนั่นเองพูดง่ายๆฉะนั้นนี่คือนะคุณภาพของชีวิตของต่ำเราสามารถจะเลือกได้ในปัจจุบันนะ
ครับ
อยากต้องการที่จะมีชีวิตคุณภาพ หรืออยากจะมีคุณภาพต่ำเราสามารถจะเลือกนะในการกระทำปัจจุบัน ถ้าที่สองก็คือบุคคลนั้น ในขณะที่ก่อนหน้าก็เป็นกุศลจิตนะ ก็เป็นกุศลอยู่ แต่ในขณะทำไม่ได้ใช้ปัญญาในการใคร่ครวญแค่สักแต่ว่าทำนะหลังจากนั้นก็เริ่มนึกถึงบุญนะกุศลอยู่ และนึกถึงบุญกุศล แต่ นะด้วยขาดปัญญาก็เลยทำให้ ผลที่มันเกิดขึ้นเป็นแค่ ทวิเหตุกะคือเหตุสองนั่นเองแต่ไม่มีปัญญาประกอบบุคคลนี้ไม่สามารถจะทำฌานให้เกิดมรรคผลให้นิพพานถ้าเจริญสมถะก็จะได้เพียงอุปจารสมาธิ
ครับ
ถ้าเจริญวิปัสสนาก็ได้ญาณที่สี่ นะสามารถทำให้ญาณที่สี่เกิดขึ้น นะเหล่านี้แต่ไม่สามารถจะทำให้สูงสูงขึ้นไปนั้นได้ นี่คือคุณภาพชีวิต ด้วยเหตุที่ตนเองทำเองในอดีตนะ
อ๋อ
ถ้าเราต้องการชีวิตที่สูงขึ้น ก่อนทำเราก็ใช้ปัญญา ให้เป็นกุศลเนาะการเตรียมเรียกว่าปุพพเจตนา
อืม
และมุญจนะเจตนาในคณะธรรมแล้วก็ใช้ปัญญาใคร่ครวญถึงเหตุถึงผล ถึงอานิสงส์ก็ได้สามารถจะและหลังจากทำแล้วก็ระลึกถึงบุญก็โสมนัสยินดี
อืม
บุญนั้นก็จะบริบูรณ์เพราะว่า ปุพพเจตนาเป็นอุปถัมภกกรรมให้
อืม
ปฏิสนธิจิต นะที่กำลังทำเรียกว่ามุญจนะเจตนาให้มีกำลังและ อัปปรเจตนาที่ หลังจากทำก็เป็นอุปกรรมคือสองข้างเนี่ย เข้าไปอุปถัมภ์ซึ่งกันและกันก็เลยทำให้สิ่งนั้นบริบูรณ์
อ๋อครับ
คือการเพิ่มเติม นะคือช่วยกันนั่นเองก็เลยทำให้มีปัญญา ก็สามารถเมื่อเกิดเป็นคนมีปัญญาก็เป็นคนที่สามารถจะทำฌานให้เกิดขึ้น
อืม
ทำอภิญญาให้เกิดขึ้นทำมรรคผลนิพพานให้เกิดขึ้นได้ในชาตินั้น
อืม
นะนี่คือนะคุณภาพชีวิตนะการทำบุญที่แต่ก็แตกต่างกันแต่ละคนนะ
อืมครับ ครับขอโอกาสถามครับอาจารย์เช่น บุคคลที่ให้ทานแต่ไม่ได้ฟังธรรม และอานิสงส์มันจะต่างกันยังไงครับ
ให้ทานแต่ไม่ฟัง
เช่นให้ทานมากๆแต่ว่าเขาไม่ชอบฟังธรรม ไม่ชอบ รู้ธรรมะที่ลึกซึ้งที่คำสอนพระพุทธเจ้าจริงๆ
เขาก็ ชอบให้ทานเขาก็จะไปเกิดในสุคติภูมิ เช่นมาเกิดเป็นมนุษย์เนาะเป็นมนุษย์แล้ว
ครับ
ด้วยบุญกุศลที่ให้ทานเขาจะมีโภคทรัพย์มาก แต่เขาจะเป็นคนไม่มีปัญญา
ครับอ๋อ
ขาดปัญญาบางคนก็เป็นคน error ด้วยก็มีนะแต่โภคทรัพย์เขาเยอะ
ครับ
นะเป็นเศรษฐีเป็นลูกเศรษฐีอย่างเนี้ย
ครับ
แต่เป็นคนที่ไม่ฉลาดปฏิสนธิด้วยเรียนรู้ ได้ยากแบบนี้
อืมครับ
ก็มีแต่แล้วไม่สามารถจะทำให้ ฌานเกิดขึ้นเราเนี่ย ที่
อืม
นะถ้าปฏิสนธิด้วยจิตเหล่านั้นนะแต่ให้แต่ทานแต่เป็นคนรวยแต่ไม่มีปัญญา
อืมครับ
นั่นเองนะมันก็ยากการบริหารทรัพย์ก็ยังยากถ้าไม่มีปัญญา เพราะปัญญาสำคัญที่สุดกว่าทรัพย์สมบัติทั้งหลาย
ครับอ๋อ